คะ อย่าบังอาจแตะต้องของพวกนี้ อย่าอวดดีไปวิจารณ์บ้านฮักเขา คนพวกนี้โง่งมจมแต่เงา คำนี้ค่ะ คนพวกนี้โง่งมจมแต่เงา อาจารย์ขา เรียกได้ว่างานนี้ไม่เจ็บไม่จำไม่จือไม่หลาบไม่เข็ดนะคะพี่น้องขาสำหรับอาจารย์สอนนักแต่งเพลงชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้นะคะได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง แล้วครั้งนั้นก็เจอทัวร์ลงอ่วมเลยทีเดียว ล่าสุดได้มีการเคลื่อนไหว ออกมาวิพากษ์วิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งอีกครั้งพี่น้องคะก่อนสิไปหนามาหลังก็ขอกราบสวัสดี FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ2-3 วันที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะอาจจะบ่เห็นหน้าสาวไอเด้อสาวไอไม่ค่อยสบายมือนี้เองก็บ่ค่อยสบายค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอยากจะมาอัปเดตข่าวข่าวเรื่องราวน้องอุ๋งอิ๋งสู่พี่สู่น้องสู่พ่อสู่แม่ฟังค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นประเด็นร้อนแรงมากเลยในโลกโซเชียลแล้วก็โลกออนไลน์ ที่มีอาจารย์แต่งเพลงชื่อดังนะคะพี่น้องคะถ้าใครได้ติดตามช่องสาวไอและก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งจะเห็นว่าอาจารย์สอชื่อดังท่านนี้นะคะ ได้เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋ง ครั้งนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงการแสดง แล้วก็ท่าเต้นของน้องบอกว่ายังไม่ถูกใจเพิ่นเพิ่นว่าแล้วทีนี้พี่น้องขาก็เจอดราม่านะคะ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งทัวร์ลงนะคะ เรียกรถทัวร์ไปจอดที่บ้านตัวเองยับเลยทีเดียว ล่าสุดเหมือนกับว่าอาจารย์ท่านนี้พี่น้องขาไม่เข็ด ต้องเรียกว่าไม่เข็ดเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์นะคะออกมาวิพากษ์วิจารณ์นั้นน่ะจุดประสงค์ของอาจารย์นะคะ ต้องการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นเพราะอะไรต้องการกระแสไหมเพราะว่ามันก็มีการตั้งคำถามจาก FC แฟนคลับหลายๆคนอ่ะพี่น้องคะจะอ่านนะคะสำหรับโพสต์ของอาจารย์สอชื่อดังที่ได้วิพากษ์วิจารณ์น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง ลงใน Facebook ส่วนตัวเอาไว้แบบนี้ว่า ที่ไปดูไปฟังมาวิจารณ์ตามจริง ตามเรารู้สึก ส่วนติ่งอุ๋งอิ๋งจะว่าอย่างไร มันไม่ใช่ประเด็น อุ๋งอิ๋งไม่ใช่นักร้องเสียงดีมากมาย หรือมีเสียงเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น พลังเสียงจัดอยู่ในขั้นกลาง เสียงสูงจะดันไม่สุด เสียงต่ำจะตกวูบวาบ ยกเว้นร้องเพลงของเธอในห้องบันทึกเสียงที่มีเครื่องมือช่วย เป็นเรื่องปกตินักร้องดังไม่จำเป็นต้องเสียงดี นักร้องเสียงดีไม่จำเป็นต้องดัง แต่ที่อุ๋งอิ๋งดังเพราะการใช้สื่อโซเชียลของบอสโจบวกกับเพจต่างๆ ของกลุ่ม FC ที่คลั่งไคล้จึงทำให้เธอมาถึงจุดนี้ อ่ะพี่น้องขาพูดในเรื่องของเสียงน้องก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าจะนะคะเข้ามาต่อว่าทางด้านอาจารย์เลยเนาะส่วนตัวสาวไอได้เคยนะคะชมน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือไปฟังสดๆร้องสดๆขนคิงลุกค่ะ บอกเลยนะคะ อาจารย์ขนคิงลุก ถึงแม้น้องอุ๋งอิ๋งจะไม่ใช่นักร้องที่เสียงเพราะที่สุดที่เสียงดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลิศเลอ perfect แต่กล้าพูดได้เลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เสียงดีไม่แพ้ใคร พอได้ฟังเสียงน้องร้องเพลง คือจังหวะบุคลิกท่าทางรอยยิ้มน้องมันเข้ากับน้องมาก ซึ่งนะคะมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ FC แฟนคลับ FC พ่อ FC แม่เนี่ยแหละหลงรักในตัวเด็กคนนี้ เพราะเสียงบอกเลยว่าไม่แพ้ใครบวกกับบุคลิกท่าทาง ความเป็นอุ๋งอิ๋ง มันเลยทำให้น้องมีคนรักมากมายขนาดนี้ ส่วนที่บอกว่านะคะ นักร้องเสียงดีไม่จำเป็นต้องดัง ส่วนนักร้องดังไม่จำเป็นต้องเสียงดี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็ใช่อย่างที่อาจารย์พูดแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งแล้ว เสียงดีและนะคะเป็นนักร้องดัง อันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นทั้งนะคะคนที่เสียงดีและก็เป็นทั้งนักร้องดังด้วย บอกเลย และนะคะเรื่องของการอัดคลิปแล้วอัดเสียงพอดีค่ะอัดเสียงถึงจะเสียงดีเนี่ยติก่อนเลยนะคะเรื่องนี้บอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เสียงสดจริงๆหน้าเวทีเสียงใสเสียงดีไม่มีแผ่วเลย เราเคยไปฟังน้องร้องต่อกันประมาณ 4-5 เพลง น้องก็ไม่มีเสียงตกเสียงแผ่วนะ อันนี้คือต้องบอกอาจารย์ก่อนเลยว่า ได้ฟังการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆ จากเสาไอจริงๆเนาะส่วนเรื่องโซเชียลมันเป็นธรรมดาค่ะณปัจจุบันนี้ บอกได้เลยว่าใครไม่เล่นสื่อโซเชียลนะคะ โอกาสที่จะเติบโตในแวดวงวงการนี้ไม่ใช่แค่วงการนะคะ หมอลำเท่านั้นนะ ทุกอย่างนะคะ วงการบันเทิงที่ทุกวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าสื่อโซเชียลนะคะ เป็นสื่อกลางที่ทำให้ FC แฟนคลับ หรือว่าผู้ชมในทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยค่ะ ให้การตอบรับได้ดีเพราะว่ามันเข้าถึงง่าย และนะคะเหมือนกับว่าใกล้ชิดกันสุดๆ ถ้าไม่มีสื่อโซเชียลแน่นอนว่านะคะ เราก็อยู่ที่จุดเดิมไม่มีโอกาสเติบโตในอนาคตแน่นอน และเรื่องสื่อโซเชียลที่บอสโจดันนะบอสโจดันทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงแน่นอนสาวไอนะคะ ก็ติดตามบอสโจไม่ว่าจะเป็นเพจหนุ่มโจโยมานินนะคะ หรือว่าหนุ่มโจเฮฮาพาสเดิร์ดเพิ่นกับผลักดันนะคะ ศิลปินทุกคนหนุ่มโจเฮฮาพาสเดิร์ดเนี่ยก็จะทำคอนเทนต์สนุกสนาน ส่วนนะคะหนุ่มโจโยมานินเนี่ยก็จะอัปเดตผลงานศิลปินทุกคนไม่ใช่แค่น้องอุ๋งอิ๋งนะ ทุกคนเลยค่ะของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเราเห็นว่าบอสโจไม่ได้ผลักดันแค่น้องอุ๋งอิ๋งแต่ ด้วยอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งความน่ารักนะคะ ความเป็นกันเอง ความเป็นเด็กบ้านๆ และที่สำคัญนะคะ หลายๆ คนก็บอกว่าชอบความน่ารัก ความน่าสงสาร ชอบเสียง ก็ยังมีคนบอกหลายคนเลยนะคะ ว่าชอบเสียงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่อายุ 60 70 ไปปูเสื่อปูสาดรอน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าชอบเสียงของน้อง สาวไอก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอาจารย์สอนเนี่ยท่านต้องการอะไร ต้องการสื่อเรื่องไหน ถ้าก่อนหน้านี้ที่โดนทัวร์ลงไปแล้วรอบแรกนะคะ เข้าใจว่าที่วิพากษ์วิจารณ์นั้นเป็นเพลงของอาจารย์แต่ง เข้าใจเพลงของอาจารย์แล้วก็เข้าใจว่าอาจารย์อาจจะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เพราะเป็นเพลงของอาจารย์ แต่เรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้องการอะไรนะคะ ตามที่ FC แฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์ไหม กระแสตกหรือเปล่าหรือว่าหิวแสง อันเนี้ยสาวไอไม่ confirm นะ แต่ว่าสิ่งที่นะคะเราแค่เป็นการวิจารณ์จากเราแล้วกันว่าตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าวิพากษ์วิจารณ์เพราะเป็นเพลงของอาจารย์ แต่ครั้งนี้ที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อีกเนี่ยเป็นการติชมนะคะ ศิลปินในวงการหมอลองหมอลำหรือเปล่าหรือว่ายังไง แต่ทำไมอาจารย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวต่ออีกละครั้งล่ะคะพี่น้องขา อย่าบังอาจแตะต้องของพวกนี้ อย่าอวดดีไปวิจารณ์บ้านฮักเขา คนพวกนี้โง่งมจมแต่เงา ผิดใจเหมารถทัวร์มาลงมึง ซึ่งนะคะพี่น้องขาการวิพากษ์วิจารณ์วิจารณ์ได้แต่ขออนุญาตคำหนึ่งเนาะสำหรับกรของอาจารย์ ซึ่งอาจารย์เองก็ได้โพสต์รูปของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องโพสต์นะคะ แฟนด้อมเสียงอีสานลงไปด้วย ซึ่งนะคะอย่าบังอาจแตะต้องของพวกนี้ อย่าอวดดีไปวิจารณ์บ้านฮักเขา คนพวกนี้โง่งมจมแต่เงาคำนี้ค่ะ คนพวกนี้โง่งมจมแต่เงา อาจารย์ขา หนูเป็น FC แฟนคลับแฟนหมอลำ หนูไม่ได้เป็น FC ใครแบบเจาะจงแต่หนูรักน้องอุ๋งอิ๋ง หนูบอกเลยว่า FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง เขารักน้องอุ๋งอิ๋ง เขาชื่นชมผลงานน้องอุ๋งอิ๋ง เขาไม่ได้โง่ค่ะ เขาไม่ได้โง่เด้อ อันนี้ฝากอาจารย์หน่อยนะ ไม่น่ารักเลยที่แต่งกลอนตรงที่ว่าคนนี้โง่งมจมแต่เงาเนี่ยค่ะ คือความชอบของใครของมันจะมาติว่าคนนั้นโง่คนนั้นฉลาดไม่ได้นะคะบางคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว บางคนชอบกินข้าว จะไปบอกว่าคนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโง่กินแต่เส้นไม่ได้นะคะ ทำไมไม่กินข้าวเหมือนคุณแบบนี้มันไม่ได้นะคะ ซึ่งความชอบของใครของมันมักไข่มักมันเด้ออาจารย์ คือก็นี่แหละบ่อยากว่าอาจารย์หิวแสงดอก แต่ว่าอาจารย์โพสต์แบบนี้มันบ่น่ารัก จังแม่นโพดแม่นโพแม่นเนาะ แตะนิดแตะหน่อยก็บ่ได้ พอใครวิจารณ์ก็ไม่ตรงใจ รับบ่ได้ก็ไปตายโลด ซึ่งอาจารย์ขายิ่งอาจารย์ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย สิ่งที่คำว่าอาจารย์เนี่ยมันน่าเคารพเนาะ แต่ว่าอาจารย์มาเคลื่อนไหวแบบนี้น่ะ มันสิเฮ็ดให้เอฟซีแฟนคลับเพิ่นบ่เคารพเอาเด้ คือโพสต์แรกที่อาจารย์ออกมาติน้องเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ โพสต์ 2 โพสต์ 3 เนี่ยค่ะอาจารย์ มันทำให้อาจารย์น่ะดูแบบว่าเนาะ เอฟซีแฟนคลับอาจจะไม่เคารพเหมือนเดิมเนาะ คำว่าอาจารย์นะคะ ก็ยังไงฝากถึงอาจารย์ด้วย อยากให้เข้าใจนะคะว่าเอฟซีเพิ่นก็ฮักของเพิ่น เพิ่นมักแบบนี้ บ่ได้มักแบบที่อาจารย์มักเนาะ ต่างคนต่างชอบนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ชอบใครอาจารย์ก็ไปชมคนนั้นละกันเนาะ สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ